อันนี้จะลองให้ลูกค้าดูนะครับ แบตสามลูก ห้าลูกนะครับ ถ้าอันนี้ตัวนี้แบตเสื่อมนะ สีดำหลังสุดนะครับ แบต สาม เค สีดำ ส่วนแบตดีเนี่ย เวลาชาร์จเนี่ย เสียบปลั๊กหน้า เสียบปลั๊กหน้าจอติดนะครับ เมื่อกี้ไฟมันจะขึ้นก่อนหน้านี้ละ เป็นกระพริบไว้ แล้วก็คีบแบต อ่ะ พอ พอคีบแบตแล้วเราก็เลือกโหมดได้ครับ แล้วก็กดชาร์จ อันนี้คือชาร์จปกตินะครับ อ่ะ ผมไล่ไปลูกที่สอง ไล่ไปลูกที่สองสีเขียวอมารอนนะ แดงบวกดำลบเหมือนเดิม ตอนแรกเขาจะกระพริบอยู่เลือกโหมด แล้วก็กด อ่ะ ชาร์จ ทีนี้ไปลูกที่มันเสื่อมนะครับ แบตเก่านะครับ เหมือนกันลูกสีดำ กระพริบเหมือนกัน แล้วก็กดเลือกชาร์จ กดไม่ได้ เห็นไหมครับ กด maintenance ก็ไปไม่ได้
Maintenance ดู
maintenance จะกระพริบแป๊บหนึ่ง แล้วก็มีการชาร์จแป๊บหนึ่ง แล้วก็กระพริบ แสดงว่าแบตเตอรี่เก่า ทีนี้มาดูแบตมอเตอร์ไซค์เหมือนกัน อันนี้แบตที่ดีนะครับ ลูกหน้านะ ลูกหลังจะเป็นลูกเสื่อม แดงบวกเหมือนกัน ดำลบ หน้าจอกระพริบนะครับ เลือก เลือกแอมป์ปกติ แล้วก็กดชาร์จ ชาร์จที่ ศูนย์จุดเจ็ด แอมป์ปกติ เครื่องการชาร์จมีเปอร์เซ็นต์บอก ทีนี้ไปลูกที่มันเสื่อมเหมือนกัน หน้าจอกระพริบนะครับ ปกติถ้าเลือกแอมป์ปุ๊บ เรากดปุ๊บ มันจะ มันจะนิ่งแล้วก็ชาร์จ อันนี้กดไม่ได้ครับ
Maintenance สิ
Maintenance เหมือนกันนะครับ เขาจะนิ่งแป๊บหนึ่งแล้วก็มีกระพริบ
แล้วก็ตัด
อ่ะครับ ฉะนั้นให้เช็คที่สภาพแบตก่อนนะครับผม